พี่โรดบอกว่ามือที่มองไม่เห็นนะฮะจริงๆแล้วมือที่มองไม่เห็นนี่ไงเห็นแล้วไงบิ๊กจิ๋วนี่ไงสิ่งที่ตามมาก็คือคนที่เสียผลประโยชน์คือใครคนที่เสียผลประโยชน์ก็คือพิธากับพวกของกล้าวไกลนะครับจึงมุ่งในการโจมตีสวตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาแต่คราวนี้มาบอกให้สวโหวตไปรับบี้ไปเจรจาสว,ส,วสิ่งเหล่านี้หุ้นส่วนคงได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักด์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นประเด็นทางการเมืองนะตอนนี้ก็มีการเดินสายของก้าวไกลโดยเฉพาะพิธาประกาศชัดเจนจะไม่กินแฮวนะแสดงความคิดเห็นแล้วก็ปลุกประชาชนในพื้นที่ต่างๆนะครับอ้างว่าเป็นการขอบคุณประชาชนในพื้นที่ และวางเป้าหมายเดินเข้าสู่กรุงเทพมหานครแล้วก็มีคนไปให้การสนับสนุนเป็นจำนวนมากภารกิจที่สำคัญและยิ่งใหญ่มากกว่านี้คือการส่งจิมพีธาเป็นนายกวันนี้ค่ะมิวเชื่อว่าความหวังของทุกคนเหมือนเทียนหนึ่งเล่มพวกเราได้จุดเทียนต่อเทียนแห่งความหวัง ต่อแสงแห่งความหวังรวมกันเป็นแรงเทียนที่เริ่มจะเข้ามาขับไล่อำนาจมืดเข้ามาขับไล่อำนาจเผด็จการแต่คนที่ต้องถือเทียนนำพวกเราไปจะต้องเป็นตัวแทนของพวกเราจะต้องเป็นคนที่แบกความฝันแบกความหวังแบกอนาคตของประเทศไทยการเป็นคนคนนี้ได้ ทนที่มายืนอยู่ตรงนี้ทุกคนอยากส่งพลังบวกอยากส่งแรงใจอยากส่งกำลังใจให้กับผู้ชายคนนี้ผู้ชายที่จะแบกความหวังของพวกเราผู้ชายที่จะแบกความฝันของพวกเราและ สิ่งที่พี่ธาทำน่าสนใจสื่อมวลชนไปตั้งคำถามว่าต้องการปลุกระดมหรือเปล่า,าก่อนหน้านี้นายพลด้อมส้มนะฮะก็ออกมายืนยันว่าถ้าพิ่ธาไม่ได้เป็นนายกรันตรีนะครับก็จะจัดม็อบขึ้นมานะคราวนี้จะเหมือนม็อบมือถือนะฮะก็จะไม่มีแกนนำใครเป็นแกนนำก็จะมีการออกมาเคลื่อนไหวนะครับต่อต้านจะมีการสไตร์หยุดงานเหมือนปี2,500 35คือพฤษภาธมินตอนนั้นก็ตายกันหลายหมื่นคนนะครับในการแย่งชิงอำนาจแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือพิธาบอกมีเสียง376เสียงเรียบร้อยก้าวไกลก็ปลาใสาส่งข่าวไปทั่วมีเสียงแล้ว376เสียงล่าสุดวิโรธรักนาอาดิสรปรากฏว่าสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลได้ให้สัมภาษณ์ในรายการเรื่องมาเคลียบายสิโรดม สิโรมนะฮะทางามัติชนทีวีนะฮะในหนึ่งในนั้นก็สิโรมกล้ามไผ่บูนถามว่าทำไมก้าวไกลมั่นใจขณะที่ว่าจะได้เสียงนายกัมตรีให้กับพิธาลิมจเจริญรัตน์นะฮะวิโรธจับโปะเลยะฮะปรากฏว่าบอกว่าเราไม่ได้มั่นใจว่าจะชนะแต่มั่นใจว่าหลักการของรัฐสภาจะได้รับการทำรงรักษาไว้ในคราวนี้ เพราะสวหลายท่านชัดเจนว่าไม่ได้ชื่นชมพักเก้าวไกรแต่จะเลือกยกมือให้เพราะเคารพเสียงประชาชนรักษาหลักการรัฐสภานะครับเขาบอกว่าณวันนี้ถ้าไม่มีมือที่มองไม่เห็นนะฮะไม่มีอำนาจมืดของกลุ่มอำนาจเก่าที่ยังหวงไปดำเนินการที่ไม่เหมาะสมกับสวเชื่อว่า13กรกฎาคมนี้ พี่ทาจะรับความไว้วางใจให้ำดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยแต่ถ้ามีอุบัติเหตุต้องมาจากอำนาจนอกระบบและขบวนการอำนาจเก่าที่ไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติวันนี้คงจับโป๊ะได้แล้วนะผมพูดมาตลอดเสียงไม่ถึงนะฮะสกอ่ะโม้กันทุกวันเลย ถึงเรียบร้อยเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนวันนี้วิโรธออกมายอมรับเสียงไม่ถึงนะครับพอเสียงไม่ถึงปุ๊บวิโรธก็โทษว่าถ้าแพ้เนี่ยจะต้องเป็นเรื่องของอำนาจมืดมือที่มองไม่เห็นนะอำนาจเกา่าโยนไปนู่นเลยนะฮะแต่ปรากฏว่าแกงดอมสม้มพากันขนไปหาพลเอกชวลิตนะมือที่มองไม่เห็นนะฮะมือมือด บุคคลที่ไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญไม่ได้มีอำนาจอะไรเลยนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาก็ไปโจมตีทหารมาเป็นเผด็จการก็ไปขอพลเอกชวลิตพลเอกชวลิตก็ไปเจราจาทางลับรับปากเจราจานี่ไงมือที่มองไม่เห็นของจริงนะครับเอาละที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคงเป็นคําตอบมานะวีโรธยอมรับเองเสียงไม่ถึงนะและอ้างว่าเป็นประชาธิปไตยอ้ามหลักการโน่นนี่นั่น สวอเขาออกมาตอบโต้เราไม่จริงเขาไม่เคยพูดนะฮะว่าเป็นแบบนั้นและอีกอย่างเป็นเรื่องของเอกสิทธิ์ของสวาบางคนก็สนับสนุนบางคนก็ไม่สนับสนุนนะฮะก็มีรายงานว่าลูกน้องบางคนของพลเอกชวลิตรนะิที่เคยทํางานให้นะฮะก็จะโหวตให้ปรากฏว่าอย่างไงก็พลเอกเฉลิติไปเจราจารให้เนี่ยมือที่มองไม่เห็นของจริงนะครับเริ่มมองเห็นแล้วว่าใครคือมือที่มองไม่เห็น อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราเห็นตอนนี้เขาไม่ได้พูดความจริงนะครับที่ผ่านมาโอ้ยเสียงพอแล้วโน่นนี่นั่นทาไมฮะในเชิงกรีทาถ้าเสียงพอไม่ต้องปลุกประชาชนนี่ตอนนี้เสียงไม่พอก็เลยไปหลอกประชาชนเป็นพื้นท,นที่พื้นที่ไม่ยิงต่างเพื่ออะไรเสียงไม่พอปุ๊บก็จะลุกคือขึ้นมานะเพื่อดําเนินการนะครับเต็มรูปแบบนะบซึ่งการดําเนินการเต็มรูปแบบเนี่ย ก็จะมีการเคลื่อนไหวสไตร์ยหยุดงาน,นาเกิดขึ้นเอาละเรื่องนี้จับตามองให้ดีแต่ทราบว่าจนถึงขณะนี้เสียงยังไม่พอการบวตวันที่สิบสาเขาก็เตรียมต่อวันที่สิบเจากสิเากา็จะไป20ต่อนั่นหมายวามว่าจะบวตพิธาสามยกเลยถ้าไม่ได้ทำสามยกก็พิธาก็จบกัน,นซึ่งตอนนี้ทักษิณก็เร่งเกมเพื่อให้จบพิธาภายในเดือนก,นอกรกฎาคมให้ได้ ไปลายปลายเดือนกรกฎาคมก็จะได้เป็นทีของเพื่อไทยเพื่อไทยตอนนี้เขาบอกว่าเขาเตรียมพร้อมมาเยอะละซึ่งก็มีรอยงานนะบอกว่ามีการเตรียมสอวอไว้อย่างน้อย20คนนะเพื่อจะโหวตให้ทางฝั่งเพื่อไทยนะเป็นนายกบรีก็น่าจ,จะเป็นเศรษฐาหรือองคงอิงตอนนี้เขาพยายามเซฟองคงอิงแต่ที่สุดของมันก็คือว่าทักษิณก็ต้องการให้ลูกของตัวเองนั้นเป็นนายกนตรี แต่ที่มันจับโป๊ะได้วันนี้นะครับก็คือว่าสรุปเสียงของก้าวไกลยังไม่ถึงพอที่จะให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีพิธาบอกจะไม่กินแห้วพยายามสร้างความหวังสร้างความหวังเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองแล้วหวังว่าประชาชนจะมาช่วยเพื่อแย่งชิงอํานาจพีโรดบอกว่ามือที่มองไม่เห็นนะฮะจริงๆแล้วมือที่มองไม่เห็นนี่ไงเห็นแล้วไงบิ๊กจิว๋วนี่ไง สิ่งที่ตามมาก็คือคนที่เสียผลประโยชน์คือใครคนที่เสียผลประโยชน์ก็คือพิ่ทากับพวกของกล้าวไกลนะครับจึงมุ่งในการโจมตีสวตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาแต่คราวนี้มาบอกให้สวโหวตไปล็อบบี้ไปเจรจาสวสิ่งเหล่านี้หุ้นส่วนคงได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นเกมนี้ผมเรียนแล้วไงฮะหลังเลือกตั้งจะบีบหัวใจแต่พิสูจน์ คนดีขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักเดิ์จียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ชาวไทยถวายประพรวารางคุณเกลงะวันสุราชายสูงเกอดยำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรานแผ่นดินไทยในรัฐสกางที่สิบ ขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธานมีใจเมืองเป็นศูงพลังแห่งความรุ่งเรืองมีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองคุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาพิเศษครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธาเป็นพระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดีศีสินมหาวัิราลงกร มหิอนภูมิพลราชวรางคูกิติสิริสม,มูณ์อดุญเดศสยามินทราธิเบตราชวรโรดมบรมมานาทบอบพิตรพระวชิระกล่าวเจ้าอยู่หัวโเดชะพารงเป็นพระมิ่งขวัญพระบุญญาธิการดังรม ไปราสุรนเดือดร้อนนะแห่งหุนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตาทรงเป็นกษัตริย์จอมทับเปลี่ยนไกรทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสาทรงเป็นกษัตริย์ดวงใจของไทยระ